เสียงเปิดโลโก้ SF Car Review พร้อมดนตรีหรูสไตล์ญี่ปุ่นโมเดิร์น สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง SF Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัส รถบ้านสไตล์ญี่ปุ่น ที่ออกแบบมาเพื่อคนรักการเดินทางและความเรียบหรูในเวลาเดียวกัน นี่คือ Mazda Motorhome 2026 รถบ้านรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Mazda ที่รวมทั้งดีไซน์ความสบายและเทคโนโลยีสุดล้ำไว้ในคันเดียว ตั้งแต่แรกเห็นภายนอกของ Mazda Motorhome 2026 ก็สะดุดตาทันทีด้วยเส้นสายที่เรียบง่ายแต่แฝงพลังในแบบ Mazda DNA ตัวรถใช้สีเงินไทเทเนียมซิลเวอร์เมทัลลิกที่ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย โครงสร้างภายนอกออกแบบด้วยแนวคิด KODO Soul of Motion ที่สื่อถึงพลังแห่งการเคลื่อนไหวแม้ยามจอดนิ่ง ด้านหน้ามีไฟหน้า LED Signature ที่โฉบเฉี่ยวพร้อมกระจังหน้าทรงโค้งมนสไตล์ Mazda ที่เป็นเอกลักษณ์ ด้านข้างของตัวรถออกแบบให้ดูคล้ายรถ SUV ขนาดใหญ่ผสมผสานกับโครงสร้างของรถบ้านอย่างลงตัว เส้นสายลื่นไหลจากหัวถึงท้ายเพิ่มความสปอร์ตแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วให้ความแข็งแรงและสมดุลส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED แบบ Horizon Line ที่ทอดยาวเต็มความกว้างของรถให้ความรู้สึกทันสมัยและพรีเมียมในทุกมุมมอง เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสาร ความประทับใจแรกคือ ความอบอุ่นแบบญี่ปุ่น ที่ถูกออกแบบให้กลมกลืนกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ห้องโดยสารใช้โทนสีขาวครีมตัดกับไม้โอ๊กแท้และเส้นโครเมียมบางๆให้ความหรูแต่ไม่เยอะเกินไปเบาะทุกที่นั่งหุ้มด้วยหนังแท้นัปป้าพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบบนวดในตัว บริเวณห้องนั่งเล่นตอนหน้ามีโซฟาไฟฟ้าทรง L ที่สามารถปรับเป็นเตียงได้มีโต๊ะกลางพับอัตโนมัติพร้อมระบบ Ambient Light ที่สามารถปรับเฉดสีได้กว่า 60 เฉดตามอารมณ์ของผู้โดยสารหน้าจอทีวี OLED 45 นิ้วติดตั้งในผนังพร้อมระบบเสียง Bose รอบคันให้บรรยากาศแบบโรงภาพยนตร์เคลื่อนที่ คอนโซลหน้าของ Mazda Motorhome 2026 ออกแบบให้เรียบหรูตามแนวคิด Human Centric ทุกปุ่มควบคุมอยู่ในตำแหน่งที่พอดีมือ หน้าจอสัมผัสกลางขนาด 14 นิ้วเชื่อมต่อกับ Mazda Connect 2.0 พร้อมระบบสั่งการด้วยเสียง Hey Mazda ที่ช่วยควบคุมทั้งระบบปรับอากาศ แสงไฟและระบบนำทางแบบ 3D Navigation ห้องครัวภายในรถถูกออกแบบให้เล็กแต่ครบทุกฟังก์ชัน เคาน์เตอร์หินสังเคราะห์สีขาวสะอาด พร้อมเตาไฟฟ้า 2 หัวเครื่องดูดควันขนาดเล็กซิงค์สแตนเลสและตู้เย็นขนาดกลางซ่อนอยู่ใต้เคาน์เตอร์ มีลิ้นชักเก็บอุปกรณ์ครบครันและระบบไฟ LED ใต้ตู้ที่ให้บรรยากาศอบอุ่นและหรูหรา ถัดไปคือห้องนอนที่ให้ความรู้สึกสบายเหมือนอยู่ในบ้านจริงๆ เตียงขนาด queen size พร้อมฟูกหนานุ่มจากแบรนด์เทมเพอร์รองรับสรีระได้อย่างดีหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่สามารถเปิดรับแสงธรรมชาติในตอนเช้า และปิดด้วยม่านอัตโนมัติในตอนกลางคืน ผนังข้างมีไฟอ่านหนังสือและช่องชาร์จ USB Type C รวมถึงลำโพง Bose ฝังในผนังเพื่อเปิดเพลงเบาๆระหว่างพักผ่อน ห้องน้ำของ Mazda Motorhome 2026 ให้ความรู้สึกหรูหราแบบโรงแรม 5 ดาวผนังหินอ่อนเทียมลายขาวทองพื้นกันลื่นพร้อมฝักบัวแบบ rain shower มีระบบควบคุมอุณหภูมิแบบดิจิทัล และโถสุขภัณฑ์อัตโนมัติพร้อมฝาเปิดปิดไฟฟ้า รวมถึงช่องเก็บของและไฟ LED ฝังในเพดานให้แสงนุ่มสบายตา ในส่วนของเครื่องยนต์ Mazda Motorhome 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริด Skyactiv G 2.5 ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า 320 แรงม้าระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดพร้อมขับเคลื่อน 4 ล้อ IACTIVAWD ที่ช่วยให้ควบคุมได้มั่นใจในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นภูเขาทางลูกรังหรือทางหลวงยาวๆ รถคันนี้ก็สามารถรับมือได้สบาย ในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน Mazda ทำได้ดีมากเพราะระบบไฮบริดรุ่นใหม่นี้สามารถวิ่งได้ประมาณ 18 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าประหยัดเกินคาดสำหรับรถบ้านขนาดใหญ่ขนาดนี้ และยังมีโหมดขับเคลื่อนไฟฟ้าล้วน EV Mode สำหรับการขับในเมืองระยะสั้นโดยไม่ปล่อยควันหรือเสียงรบกวน ด้านความปลอดภัย Mazda Motorhome 2026 มาพร้อมระบบ iActive Sense รุ่นใหม่ล่าสุดรวมถึง Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist Blind Spot Monitoring และระบบ Auto Emergency Braking ที่ช่วยให้การเดินทางทุกเส้นทางปลอดภัยและสบายใจมากขึ้น สำหรับราคาเริ่มต้นของ Mazda Motorhome 2026 อยู่ที่ประมาณ 8.9 ล้านบาทไทยหรือราวๆ 240,000 ดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับตลาดและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมาก เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งเทคโนโลยีความหรูหราและคุณภาพระดับพรีเมียมจาก Mazda โดยรวมแล้ว Mazda Motorhome 2026 ไม่ใช่แค่รถบ้านธรรมดาแต่มันคือการผสมผสานระหว่าง ความอบอุ่นแบบบ้าน และเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้าด้วยกันอย่างลงตัวเหมาะสำหรับคนที่รักการเดินทางไกล ชอบใช้ชีวิตอิสระแต่ยังคงต้องการความสะดวกสบายและความหรูหราในทุกย่างก้าว ถ้าคุณคือคนที่มองหารถบ้านที่ทั้งสวย ประหยัดและมีเอกลักษณ์แบบญี่ปุ่นแท้ๆ Mazda Motorhome 2026 คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SF Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถหรูและรถบ้านรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ เสียงเพลงปิดโลโก้ SF Car Review ปรากฏพร้อมแสงสะท้อนสีเงิน